ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ตอนนี้ผมอยู่ระยองนะครับระยองเป็นถนนสุขุมวิทหลายท่านจำได้ปีที่แล้วผมมาถ่ายตรงนี้นะครับอยู่กับร้านทุเรียนเจ๊สายชนนะครับต้องส่องเข้าไปดูร้านสายชนนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับอากาศดีมากๆเลยที่ชลบุรีนะครับที่บอกอากาศดีเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพี่น้องอ่ะจะได้ขายของถูกนะครับขายของดีเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับไม่เป็นการรบกวน วันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเจ๊เขา ส่งออกทุเรียนเยอะนะครับวันนี้เป็นทุเรียนของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ช่วงของทุเรียนใต้ก็ได้รับปัญหาพอสมควรนะครับเพราะว่า ทุเรียนเนี่ยมีหนอนนะครับเมื่อประมาณช่วงที่แล้วนะครับที่เป็นข่าวกระแสดังพอสมควรนะครับเจ๊ก็เล่าให้ฟังแล้วล่ะนะครับก่อนที่จะมาถ่ายก็ได้พูดคุยกับเจ๊แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับรถเยอะแยะเลยวันนี้ของเตรียมไว้เยอะทุกปีนะครับเจอกับเจ๊สายฝนแน่นอนครับผมจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับวันนี้ตลอนพาไปดูนะครับไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูดีกว่า ก็มีทีมงานหลายท่านนะครับวันนี้มาตามเข้ามาก่อนตามเข้ามาก่อน นะครับเนี่ยพามาดูทุเรียนสุราษฎร์ทั้งนั้นนะครับ เต็มไปเลยนี่ก็คือลูกค้าพ่อค้าแม่ค้านะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า ทุเรียนน่ะ เป็นของจังหวัดสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปดูซูมเข้าไปดูเนี่ยเจ๊เจ้าของร้านเจ๊สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตติดไมค์เจ๊นิดนึงขออนุญาตนะครับ
อุ้ย ค่ะค่ะ
วันนี้อยู่กับเจ๊ เนี่ยเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ
เจ๊สายชนนะครับตามเฟซได้เลยนี่คือเบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อเจ๊ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นทุเรียนใต้นะครับเจ๊เล่าให้ฟังนะเจ๊ลอง
ทุเรียน
พูดคุยดู
ปีนี้ทุเรียนใต้เนื้อแห้งนะคะกินอร่อยแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีหนอนละ
ครับ ไม่มีหนอน
ไม่มีค่ะก่อนหน้านี้ช่วงสิงหาอาจจะมีอาจจะเจอแต่ตอนนี้เดือนกันยาเนี่ยไม่มีหนอนละแล้วเนื้อกินอร่อยมากเนื้อแห้ง
ครับ
ค่ะกินอร่อย
ก็ ขายส่งด้วยนะครับแล้วก็ขายปลีกด้วยนะครับ
ขายส่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาช่วงนี้เป็นไงเจ๊
ราคาตอนนี้ก็ส่งไซส์สวยคัดพรีเมียมอยู่ก็130
สวยๆนะครับ
135ค่ะ
อ๋อนี่
ถ้าเป็นอันนี้ก็เบอร์สวย
เบอร์สวย
ตกไซส์สวยค่ะ
อยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้ถ้าส่ง
ส่งอยู่125 130
125 130
ถ้าคัดพรีเมียมก็ไป135 บาทได้
สวยนะ
ค่ะต้องคัดนะคะคัดเองได้ยกได้
ครับ ต้องคัดเองได้คัดได้ทุกลูกใช่ไหมครับหรือว่าต้องยกเข่งอย่างเดียวร้านนี้
ได้ทุกลูกค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย
อ๋อนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมบอกที่อยู่ไปตอนนี้เป็นจังหวัดระยองเขตอะไรนะครับ
อำเภอแกลงค่ะ
อำเภอแกลงนะครับระยอง
ใช่ค่ะอำเภอแกลง
ร้านเจ๊สายชนนะครับตาม
ค่ะ
Facebook เลยนะครับนี่
ค่ะ
โอ้โหติดถนนทำเลดีมากเลยนะเจ๊น่า
ทำเลดี
จะขายดีทุกปีนะครับที่เห็นอยู่นั้นเป็นลูกค้าใช่ไหมครับเป็นลูกค้าที่
ค่ะ นี่ขาประจำทุกปีเลย
จะส่งนะครับ
ใช่ค่ะก็มาเลือกมาคัดเอง
นะครับวันนี้
อันนี้ก็
วันนี้ต้องบอกว่าทุเรียนสวยนะเนี่ย
สวยเนื้อดีด้วยค่ะ
เนื้อดีด้วยเนาะ
เนื้อแห้งปีนี้ทุเรียนใต้เนื้อแห้ง
นี่
แต่ช่วงเดือนนี้ไม่มีหนอนแล้วค่ะเนื้อดีมากใช่ค่ะเนื้อดีมากแก่ดีค่ะ
ไม่มีหนอน แก่ดีนะครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหนะครับก็ยังคงทุเรียนเยอะเหมือนเดิมมีทุกวันนะ
ค่ะ อ่า
ขี่รถผ่านก็เห็นตลอด
มีทุกวันค่ะ
มีทุกวัน
ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ของนครเข้าอีกเที่ยวหนึ่ง
เข้ามาอีกเนาะโอ้โหนะครับอ่ะใครสนใจเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะถ่ายเบอร์โทรให้เจ๊อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นี่นะครับทุเรียนแก่ดีมากนะครับแก่ดีแล้วก็ลูกสวยทรงสวยด้วยนะครับที่
ค่ะ
อำเภอแกลงนะครับผมจังหวัดระยองเป็นทุเรียนจาก สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ
สุราษฎร์ใช่ค่ะ
คืนนี้จะมาเป็นทุเรียนของอะไรนะเจ๊
เป็นของนครค่ะ
เป็นของนครเนาะโอ้โหเดี๋ยวพาเดินชมในร้านเดี๋ยวตามมา
ใช่
พาชมมา
ค่ะ
ตามมาเลยครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมีพี่มือคัดด้วยนะครับ โอ้โหนี่ทีมงานเจ๊ทั้งนั้นนะ
ค่ะลูกๆหลานๆ
ลูกๆหลานๆนะครับโอ้โหทีมงานเยอะเยอะดี
ค่ะ
ส่วนอย่างนี้ขายยังไงครับเจ๊
อันนี้ตกไซส์ค่ะ120 บาทค่ะ
ตกไซส์ 120 บาทเนาะ
ค่ะ
ถ้าราคาส่งต้องยกกี่โลขึ้นนะครับเจ๊ร้านนี้
50 โลขึ้น
50 โลขึ้นได้ราคาส่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าราคาปลีกก็สามารถซื้อหน้าร้านได้เลยครับราคาปลีกราคาเท่าไหร่วันนี้
ค่ะ ราคาปลีกก็อยู่ที่160 170
160 170นะครับก็ถือว่ายังถูกอยู่กินได้นะครับในช่วงนี้นะครับ
กินได้ค่ะเนื้อดีคัดได้ทุกลูกค่ะ
ตัดได้ทุกลูกเนาะ
ค่ะ
ทำเลดีมากเลยนะครับเจ๊
ค่ะ
พื้นที่ระยองเนี่ยจริงๆตอนนี้มีหลายร้านนะครับเนี่ยจะให้ดูเต็มๆร้านเลยนี่ก็จะเป็นทีมงานคัดนะครับ ซื้อราคาส่ง50กิโลขึ้นนะครับ50กิโลขึ้นส่วนราคาปลีกก็จะ กิโลกรัมละ160ถึง170นะครับ ในนี้คัดเนื้ออันนี้เนื้อดิบใช่ไหมอ๋อดิบแล้วก็แยกมาไว้ก่อน ยังไม่ทันส่ง โอ้ ป๋าก็เก่ง ชำนาญนะครับชำนาญการละ มืออาชีพคัดทุกวันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือทุเรียนที่คัด แยกนะครับส่งมาแล้วต้องมาคัดแยกอีก ขอบคุณนะครับป๋า ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูร้าน ไปดูหน้าร้านก่อนไปดูหน้าร้านกับเจ๊นะครับ ทุเรียนสวยมากเลยนะ ทุเรียนสวย ทุเรียนสวยมากวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวมาดูหน้าร้านเดี๋ยวจะถ่ายให้สัก8 นาทีนะครับวันนี้ถ่ายให้สัก8 นาที
อันนี้ให้ไปทาน
โอ้โห ถ่ายสัก8 นาทีโอ้ยนี่เจ๊ให้ ให้ด้วยให้อีกแล้วเหมือนเดิม
อันนี้พรีเมียมเลย
ส่วนตรงนี้เป็นราคาปลีกนะครับราคาปลีก
อ่า
อย่างนี้ต้องขายเป็นกิโลไหมครับเจ๊
อันนี้เป็นขีดละค่ะขีดละ40 บาท
ขีดละ40 บาทนี่
ค่ะ
ขีดละ40 บาท
ค่ะ
ขีดละ40 บาทนะครับที่ระยองเป็นทุเรียนใต้นะนี่ก็จะมีบริการปลีกหน้าร้าน
คัดเนื้อแล้ว ใช่ค่ะใช่ อันนี้สวย
ร้านนี้เจ๊เปิดโปรโมชั่นบ้างไหมครับช่วงมีโปรโมชั่นไหม
ๆก็ส่วนมากจะขายราคาไม่แพงอยู่แล้วอะค่ะใช่ใช่ก็ราคาส่งราคาปลีกก็ไม่แพงอยู่แล้วตามตลาดทั่วไป
ไม่แพงอยู่แล้วนะ ก็ อ๋อเนี่ยอย่างนี้ก็ประมาณสักกี่โล
ค่ะจ้ะ อันนี้ก็
อย่างนี้ เนี่ย ขีดละ 40 บาทเดี๋ยวชั่งให้ดู
จ้ะ จ้ะอันนี้ ก็9 ขีดค่ะ
ก็ตก
สามร้อยสามร้อยกว่าบาท
300 กว่าบาทนะครับนี่300 กว่าบาทถือว่าคุ้มนะครับช่วงนี้ซื้อทุเรียนราคาถูกดีนะครับช่วงนี้
ค่ะค่ะ
ก็ยังมีทุเรียนกวนด้วยนะครับอันนี้ขายยังไงครับเจ๊
นี่แท่งละ100ค่ะ 2 ขีดครึ่ง
แท่งละ 100 2 ขีดครึ่งนะครับ
ค่ะ
1 แท่ง100 บาทนะครับสำหรับใครที่ชอบของหวานนะครับได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่หวานมากใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะใส่เนื้อล้วนค่ะเนื้อล้วน
ไม่หวาน นี่เดี๋ยว ผมจะกินให้ดูก็แล้วกันชิมให้ดู
<laughs>
เลยนะครับนี่
อ๋อได้เลยอ่ะ
ชิมให้ดูชิมให้เห็นเลย เดี๋ยวแกะชิมให้ดู
ค่ะเดี๋ยวหั่นให้ดู
เอา
อันนี้จะเป็นแบบเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะครับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆจับนี่
ค่ะ
เนื้อเลย โอ้โห
ค่ะ
เนื้อดีมากนี่ ห <laughs> ลายท่านบอกอยากให้ยุทธพงศ์กินทุเรียนให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยว นี่เป็นทุเรียนใต้เลยเนื้อฉ่ำๆนะครับ ใครที่ชอบเนื้อนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวกินให้ดูก่อน
หวานนุ่มเนื้อครีมมี่มากเลย
หวานนุ่มแบบ แล้วแบบครีมเลย
อ่าเนื้อมันละเอียด
มันละลายแบบในปากได้เลย
ทุเรียน ทุเรียนใต้ปีนี้อร่อย
เม็ดแห้ง เม็ดแห้งมาก อยากจะชิมมากไม่ได้ <laughs> นะครับช่วงนี้ งดหวานนะครับคุณหมอบอกว่าให้งดหวานก่อน อย่าให้ตากล้องถ่ายนี่ นี่คือทุเรียนหมอนทองของสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วคืนนี้มีของอะไรมานะเจ๊
ของนครค่ะ วันนี้เดี๋ยวมีของนคร
ถือว่าหวานแล้วก็ ละมุนน่ะ คนที่กินทุเรียนก็จะรู้นะครับหวานละมุนเป็นยังไง นิ่มมาก อร่อย อร่อยมาก แต่เม็ดเดียวก็คงอิ่มแล้วเจ๊
<laughs>
เม็ดเดียวคงอิ่มแล้ว ทุเรียนอร่อยมาก ทุเรียนร้านเจ๊สายชนนะครับ จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะครับ ติดถนนสุขุมวิทเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ติดถนนสุขุมวิท
ขาเข้ากรุงเทพซ้ายมือ
ขาเข้ากรุงเทพซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับ เจ๊ฝากร้านนิดนึงฝากเบอร์โทรนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ เนื้อแม่ค้าทั่วไปนะคะรับทุกคนเลยปลีกส่งค่ะค่ะมีทั้งเนื้อสุกเนื้อห่ามแล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะเรียนเชิญที่ร้านนะคะ
ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ต้องวันนี้ต้อง ขอบคุณเจ๊นะกี่นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องฮะ โอเค ขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับที่
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ให้ ชิมทุเรียนอร่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเทศกาลทุเรียนระยองจันทร์เดี๋ยวผมจะแวะมาอีกนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
ช่วงนั้นก็คงจะคึกคักกว่านี้นะครับ
ได้
แต่ทำเลเจ๊เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนี่ดูลูกค้าจอดตลอดเลย เนี่ยถ้ารถมาจอดตรงนี้เหมาะนะครับ เหมาะก็สุดท้ายขอให้เจ๊ค้าขายร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่เนินสูงต่อนะครับ แวะไปดูทุเรียนร้านเพื่อนก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับ